สวัสดีครับ พบกับทนายกรนะครับ ในช่องทนายคำปรึกษาฟรีเหมือนเดิม ก็ไม่ได้อัดซะนานหนึ่งวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับคดียาเสพติดนะครับ ที่ส่วนมากทุกคนอาจจะมีปัญหาหรืออาจจะเข้าซวยจริงๆก็วันนี้เป็นคดีที่ผมรับทำในชั้นอุทธรณ์และก็ฎีกา ก็เหมือนที่ทุกคนเห็นครับก่อนหน้านี้ว่าผมลงคำพิพากษาเอาไว้ว่า ศาลชั้นต้นตัดสินประหารชีวิต แล้วก็ทนายกรมาเขียนอุทธรณ์ให้ ซึ่งสิ่งที่ทนายกรมาต่อสู้ให้เนี่ยเราตั้งเงื่อนไขอยู่ทั้งหมด2ส่วนนะครับ ก็คือเนื่องจากคดีที่ไม่ทำตั้งแต่ชั้นต้นมาพอมาอ่านสำนวนแล้วปรากฏว่า คำถามสำคัญบางคำถามเนี่ยทนายที่ทำชั้นต้นอาจจะคิดไม่ถึงมันก็เลยอาจตกหล่นไป ยังไงก็ ขอฝากทุกคนนะครับ การเลือกทนายก็ควรจะ เลือกให้ดีสักนิดนึงนะครับ ส่วนที่เหลือก็คงจะต้องเสี่ยงกับทนายหน่อย แล้วก็คาดหวังว่าทนายจะช่วยได้ ส่วนคดีนี้ผมมาทำในชั้นอุทธรณ์ก็แกะประเด็นไปอยู่2ประเด็นนะครับ1ประเด็นแรกก็คือทำให้ศาลเห็นว่าพฤติกรรมที่จำเลยเนี่ยเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย เป็นด้วยความที่ว่าไม่รู้จริงๆว่ามียาเสพติดซุกซ่อนอยู่ในรถอีกคันนึงคือจำเลยมันเป็นรถคันหน้าส่วนรถอีกคันหนึ่งอ่ะเป็นรถที่มียาซึ่งปกปิดมิดชิดมากเลยแต่ว่าตอนชั้นต้นเนี่ยทนายที่ทำชั้นต้นเนี่ยเขาอาจจะทำได้ไม่เข้าเป้าพอแล้วก็ศาลก็ไม่เห็นในประเด็นนี้ แล้วก็สิ่งที่ทนายกรเขียนไปก็ประเด็นนั้นคือประเด็นหนึ่งประเด็นที่2ก็คือขอให้ศาลเมตตาลดโทษให้จากประหารชีวิตเหลือตลอดชีวิต ก็ถือว่าเป้าประสงค์ในคดีนี้ครับมันเนื่องจากมันมีความยากที่ว่าเราอ่ะไม่ได้เป็นคนทำคดีตอนชั้นต้นพอมาทำชั้นอุทธรณ์เนี่ยมันก็เลยค่อนข้างมีปัญหาพอสมควร ก็เลย ศาลอุทธรณ์นะท่านก็ยังเห็นว่าจำเลยยังมีส่วนในการทำความผิดอยู่ดีหรือว่าค่อนข้างเชื่อว่ายาเนี่ยยังเป็นของจำเลยแต่ว่าในประเด็นที่2ที่ทนายกรเขียนชี้เป้าเข้าไปว่า คำพูดบางประโยคของจำเลยเนี่ยก็มีส่วนให้จับ มีส่วนให้มีประโยชน์แล้วก็ เป็นผลต่อรูปคดีซึ่งศาลอุทธรณ์ท่านก็เห็นด้วยจึงลดโทษให้ครึ่งหนึ่งจากประหารชีวิตหรือตลอดชีวิตก็ สร้างบุญกุศลกันไปครับตัวจำเลยเองก็เอาตามตรงตอนนี้เขาพอใจแล้วแต่ว่า ทนายกรก็ยังอยากจะเขียนฎีกาให้เขาอยู่เผื่อจะมีโอกาสยกฟ้องเพราะว่าประเด็นน่ายกฟ้องมากเลยเพราะเนื่องจากรถคันที่มันบรรทุกยามาเนี่ยเขา ค่อนข้างปกปิดชัดเจนซึ่งเราเป็นรถที่มาด้วยกันก็จริงแล้ว เราอาจจะไม่รู้ก็ได้แต่ว่าเนื่องจากว่าการต่อสู้คดีน่ะ มันมีความซับซ้อนอยู่หลายส่วน หลักๆก็มันมี1ใน3คนเนี่ยเป็นคนลาวแล้วก็ไปลงลายมือชื่อรับผิดโดยที่อ่านภาษาไทยไม่ออก ซึ่งตรงนี้ทนายที่ทำชั้นต้นเนี่ยเขาไม่ได้แก้เอาไว้ ก็ไปว่าเขาไม่ได้ครับถ้าที่อ่านดูเขาก็ทำเต็มที่นะเพียงแต่ว่า ตกหล่นบางประเด็น ยังไงก็คดียาเสพติดหรือคดีอาญาเกือบทุกประเภทนะครับโอกาสชนะคดีเกือบจะ 100% หรือ 80-90% เนี่ยขึ้นอยู่กับฝีมือของทนายความในการที่จะถามค้านพนักงานสอบสวนถามค้านผู้พยานแวดล้อมต่างๆถามค้าน การจับกุมของตำรวจซึ่งตรงนี้ถ้าทนายที่ เขามีประสบการณ์หรือ ทำคดีมาพอสมควรเนี่ยจะค่อนข้างถามได้แตกต่างกับทนายที่ไม่มีประสบการณ์นะเนาะทีนี้ว่าเวลาที่ทุกคนจะเลือกทนายเลยประมาณนี้ก็ ลองคุยเยอะๆตัดสินใจดีๆนะครับแล้วก็เป็นไปได้นี่แนะนำเลยนะครับอย่าพยายามเสียน้อยเสียยากเพราะว่า เอาตามตรงคดีมันค่อนข้างที่จะยากในระดับหนึ่งทนายเนี่ยเขาจะคิดอัตราค่าว่าความเนี่ยไม่ค่อยเท่ากันหรอก เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนนะครับตัดสินใจเลือกโดยที่มั่นใจจริงๆว่าทนายเนี่ย จะช่วยเหลือคุณได้อย่างเต็มที่เต็มความสามารถ นะครับตามอย่างผมอย่างเงี้ยผมทำคดีน่ะผมก็จะเน้นการอธิบายลูกความเข้าใจก่อนว่าคดีมีจุดอ่อนจุดแข็งยังไง โอกาสชนะคดีพอมีบ้างไหมหรือไม่มีเลยถ้าไม่มีผมก็จะบอกไม่มีนะผมก็พูดตามตรงแต่ถ้ามีเนี่ยเราก็ดูตามรูปคดี แต่ก็จะเป็นการวิเคราะห์ตามประสบการณ์ตามข้อกฎหมายตามข้อเท็จจริงแล้วก็ตามคำพิพากษาเดิมๆที่เคยมีมาแล้วก็ดูช่องว่างในแต่ละคดี เพราะฉะนั้น สิ่งที่ทนายกรแนะนำเสมอนะครับก็เป็นไปได้อย่ายุ่งเกี่ยวกับคดียาเสพติดแล้วก็อย่าไปก่ออาชญากรรมเกือบทุกประเภท แล้วก็ไอ้ประเภทแบบ เพื่อนชวนไปหาเรื่องเพื่อนชวนไปตีอ่ะอย่าไปนะครับถ้าเพื่อนเกิดไปทำเขาตายหรืออะไรเงี้ยแม้เราจะไม่ทำเขาเลยนะแต่เราไปด้วยก็ถือว่ามีส่วนร่วมในการกระทำความผิด เพราะฉะนั้นด้วยความหวังดีนะครับจากทนายกรนะครับก็หวังว่าก็จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดซับด้วยละกันทนายกรก็ทำคลิปแบบง่ายๆสั้นๆนะครับก็ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากมายเหมือนกับคนอื่นเขาเพียงแต่ว่าก็เน้นที่ว่าเราก็อธิบายคดีให้เข้าใจง่ายๆแล้ว ก็จริงใจในการอธิบายไว้เป็นหลักก็ยังเหมือนเดิมครับก็คือถ้าใครจะปรึกษาคดีนะครับก็คือปรึกษาฟรีนะครับแต่ถ้าจะตกลงจ้างอันนี้ก็คือ ก็เป็นเรื่องที่ทนายกรต้องคิดเงินเนาะแต่ว่าถ้าเกิดปรึกษาเนี่ยให้ฟรีเลยไม่จ้างก็ได้อันนี้ไม่ซีเรียสกันแล้วเวลาโทรมาขอร้องและขอร้องมากๆเลย อย่าพยายามเอาแต่ใจกันนะครับ คือทนายกรพยายามคุยเต็มที่แล้วแต่วันๆหนึ่งคนโทรมาเยอะมากซึ่งเราทนายกรไม่สามารถเอาใจกับทุกคนได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ชอบในสไตล์ทนายกร ทนายกรขอโทษไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ แล้วก็กราบตรงนี้เลยก็ ถ้าไม่ชอบสไตล์แบบทนายกรอธิบายอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่าทนายบางอันทนายกรดุไปไหมประมาณนี้คือต้องเข้าใจกันด้วยว่าบางทีโทรมาอย่างเงี้ยมันก็หลายคนก็มีวิธีการพูดที่ค่อนข้างที่จะแบบไม่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยทนายกรไม่ได้อยากดุใครเนาะส่วนมากก็พูดดีซะด้วยซ้ำแต่บางคนที่ไม่พอใจจริงๆก็ต้องขอโทษไว้ล่วงหน้า แล้วก็ลองปรึกษาทนายท่านอื่นได้นะครับ ทนายกรก็หวังว่าทุกคนจะโชคดีในการเลือกทนาย นะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยอยากให้ทุกคน ได้มีโอกาสกลับเนื้อกลับตัวหมดแหละไม่ว่าจะคนทำผิดจริง ไม่ทำผิดจริง ก็ ทนายกรไม่มีตัดสินใครเนาะก็อยากให้ทุกคนได้โอกาสกลับตัว และก็หวังว่าทุกคนจะโชคดี ยังไงก็ โทรมาคุยโทรมาปรึกษาเบื้องต้นได้นะครับ ก็พอมีแนวทางพอมีอะไรให้ ไม่มีเงินจะว่าจ้างทนายก็จะแนะนำได้ แล้วก็ขอฝากทิ้งท้ายไว้เลยนะครับว่า ถ้าไม่มั่นใจทนายจริง ๆ ถ้าไม่มีเงินจริง ๆ คิดว่าจะเอาทนายแบบที่ไม่ค่อยเก่งมาทำหรือไม่มั่นใจเขาอย่างเงี้ยลองคิดดูดีๆดีกว่าครับ เพราะว่าถ้าสู้คดีแล้วแพ้เนี่ยศาลตัดสินเต็มเลยนะ อย่างคดีที่ผมเล่าให้ฟังอันแรกเนี่ยก็คือ รูปคดีน่ะพอสู้ไม่ได้ปุ๊บแล้วเราไปสู้เต็มที่เนี่ย มันทำให้ ศาลท่านลดโทษไม่ได้ ก็เลยโดนประหารซะ ยังไงก็ คิดดีๆนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าคนเป็นจำเลยทุกคนมีสิทธิตามกฎหมายในการที่จะ คือตามกฎหมายเลยนะ อันนี้ไม่ได้เสียมไม่ได้สอนกัน ก็เข้าใจพฤติกรรมในการทำคดีอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่า เบื้องต้นนะครับ ถ้าเราถูกจับเราไม่ได้ความเป็นธรรมหรืออะไรประมาณนี้เรามีสิทธิ์จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ตามประมวลกฎหมายเลย ซึ่งตำรวจเนี่ยเขาก็ต้องบอกเรานะว่าเรามีสิทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นนะครับ เอาเป็นว่า เวลาถูกจับนะครับถ้า เพื่อความมั่นใจความอะไรเงี้ย ก็โทรปรึกษาก่อน ถ้าถูกจับกุมอยู่ก็ให้ญาติโทรมาตามที่ผมว่าส่วนเวลาถูกจับเป็นอะไรยังไงประมาณไหน ผมก็มีคลิปที่ เคยลงเอาไว้เนาะว่า เวลาถูกจับเนี่ยเรามีสิทธิตามกฎหมายอะไรบ้าง เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดผมเอาลงใต้คลิปนี้ได้ ผมจะเอาลงให้ ยังไงก็ นะครับ ช่วงโควิดแบบนี้ยังไงก็รักษาสุขภาพป้องกันตัวเองดีๆนะครับ แล้วก็ รับผิดชอบสังคมรับผิดชอบตัวเองด้วย ตอนนี้ถ้าใครเป็นโควิดจะลำบากมาก เพราะโอกาสจะไม่มีเตียงรักษานี่ค่อนข้างที่จะแบบ สูงนะ ผมเป็นห่วงมากเลยทั้งตัวเองนี่ก็เป็นห่วงตัวเองเหมือนกัน แต่ที่ผมเห็นไม่ใส่แมสเนี่ยพอดีใส่แมสประจำนะครับ แต่เนี่ย บนเขาเนี่ยเขามันทีที่ชุมพรเนี่ยครับ มันไม่มีคนเลยแม้แต่คนเดียว แล้วก็วิวสวยมากเนี่ยก็เลยอดไม่ได้ที่จะตากแดดมาอัดคลิป แล้วก็ ให้ทุกคนได้ชมกัน ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ